ใครจะดังนะกำลังถ่ายทอดสดไหนบอกให้
อ่ะ ถ่าย
<laughs>
ส่วนแรก
อ่ะอันนี้มันต้องไปทางหน้ามันต้องกดตรงหน้าเหรอแล้วจะสายถอดไปทางหน้าจะได้เห็นเห็นเราอ่ะ
เออ กลับกล้อง
เดี๋ยวว่าซ้าย
อ่ามาเห็นเราเนี่ยกลับไปข้างหน้าแล้วเนี่ย เข้ามาแล้วศูนย์คน
อ่ามาทำไม
<coughs>
ตั้งให้ตรงๆนะกล้องเอียง
เกิดอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันเวียนอยู่เต็มเต็มหรอน่าจะบาระบายได้ยังไงเอาเอาสีอะไร
นี่ตั้งยังไงวะ
ถ้าที่ใส่สีเขียววะ
เปิดช่องให้พ่อแล้วเปิดเข้าในช่องช่องของท่าน
เขียวไหนอะ เออ
ห้าเจ็ดศูนย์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 
ถ้าที่สีอะไรถ้าที่ต้องสีอะไร เหลืองกับส้มเหรอ
ช่องของคุณ อ่านี่ออฟไลน์อยู่
อ่า
มีเน็ตอะไรกว่า
<coughs> สงสัยจะไม่มีเน็ตอ้าว
อ่าได้
ไม่ได้ต่อเน็ตนี่มา
เอานี่เอาเปิดน้ำพอดให้
เอ็มขับรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวลาหน้าเวล
เอาไว้ทางซ้ายก่อนก็ได้
บอกว่าเปิดน้ำพอดมาได้เลยอะไรนะ
<coughs>
เปิดแล้ว
เราต้องไปที่ตั้งค่ามันก่อน
ตั้งค่าเลย
ป้าแต่ทาลิปแล้วหน้า
ระบายเลอะหรือเปล่า
ตั้งค่า
ค้นหา Wi-Fi
สวยเลย ป้าทาลิปแดงเป้าสวยเป้า
ราคานี้อีกแล้ว
เนี่ยทาลิปอีกแล้วเนี่ย กำลังนี่
อยู่ไหนครับตั้งค่า
เอา เธอไทยไอ้นี่เธอไปอันนึงแล้วก็ไอ้แม่น่าจะเป็นแม่ไอ้อันเนี้ย มันก็ว่าเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วโอ๊ตแล้ว
ทำมาไส้ดีว่ะ
คือมาลาก้าเนี่ยมันจำอันเก่าไปตั้งค้นหามันรู้จักกันก็
อ๋ออันนี้นะ
เออ
เออ
นะขึ้นมาแล้วเนี่ย
สายมันขาด
มา
ดึงไงไม่รู้สายมันขาดดึงตรงหน้ามันก็
ป้าจะให้เธอซองหนึ่ง
บอกแต่ว่ามัน
อืมอันเดียว
อ้าวแล้วแบบเอามีสองอันนะ
<coughs> ให้มันเรียนแป๊บๆกัน <coughs> มันจะมีตัวเขาไขว้เข้ามาเนี่ย
สองหัว
อืมได้แล้วนะเข้าไปได้เลย
ถ้าให้ ให้ใครไปวะ
ไอโฟน
เธอเหรอ
ซื้อเครือข่ายทั่วไปหมดประหยัด อะไรนะมั้ง
อืม
ไอโฟน ไม่เป็นตัวขีดถูกแล้ววะ
เออก็ได้แล้วต่อเสร็จแล้วนะให้พ่อเข้าไปเล่นนะฮะ
<coughs> แล้วก็
เพื่อไอ้
อันนี้มัน
แล้วเข้ายูทูบนะ
ใช่ไหม
ประวัติการเข้าชม
เป็นเธอไอ้เบี้ยที่เธอบอกอะไรมันมีแบบคนเยอะเลยเนาะ เออก็เซฟ
อินเทอร์เน็ต
เอออินเทอร์เน็ตอะ
มันเพลินนั่นแหละเธอทำเธอทำยัง
งั้นมันก็
มันไม่มีอะไรออกมามันหน้าตาอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ เอาทำไอ้ใน
ช่องช่องนะวิดีโอด้วย
ไอ้นี่โน้ตของไงที่เป็นอะไรเนาะ
เออ ฉันเอาไปตัด
โน้ตเออตัดใส่เลย
ก็ต้องวิดีโอนะ
เพลินฉันเพลินนะเพราะว่าเราไปเรียกในในเองว่าเออ
ว่า
นะส่ง
เดินทางไกลไปเมืองกาญจนบุรีนะก้า
เอาช่วงนี้ไปแล้วก็
เออ
อ๋อ
ไม่ต้องซื้อสติ๊กเกอร์
เออไม่ต้อง
<coughs>
ครอบแล้วก็ใส่
ซื้อ เนี่ยสอบครอบเพราะว่าสอบ
ตอนนี้ดูอยู่หนึ่งคนนะแต่อันนั้นยังไม่ขึ้น
ครอบแล้วมันเพลินไงมันแบบเออเพลิน
แล้วก็เซฟเอาอะไรเงี้ย
สร้างสมาธิ
เดินทางไกลไปเมืองกาญจนบุรีนะก้า
ตัด อ๋อ เออเลย ไอ้ นี่ขนาดอยู่บนรถแล้วเนี่ย
มาแล้วจ้าสวัสดีครับ อันนี้เราไม่ต้องเปิดเสียงนะเสียงมันรบกวนเนาะ
จับดินสอก็เป็นด้วยเนี่ย
ทำให้เสียงดังขึ้น ทำให้เสียงดังขึ้น <coughs> รู้สึกจะไม่ค่อยชัด
โอ้สวยจังเลย
ลองกดจุดจุดบนจอนี่ด้วยมันตั้งค่าภาพก่อน
แล้วทำ ฮะ ทำตานี่ใช่ไหม
<coughs> นี่นี่จุดจุดจุดบนจอนี่คืออะไร
ใช่ตัวนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้นะอันนี้นะ อ๋อ มีการแชร์เปิดแฟลช ไมโครโฟนด้วย บันทึกไฮไลท์
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ่าดูสองอันอยู่ห่างกันหน่อย
ยกเลิก
ใกล้กันไปเปล่า
ไปแค่นั้นแหละ
แต่ยังไม่เห็นขึ้นนี่ไงถ่ายทอดสดแล้วเนี่ย
ให้ปากมันอยู่ไหนอะ
คุณภาพ สี่ร้อยแปดสิบ พี
ก็เอาให้สูงสุดมันก็ได้
เอียงข้างเหรอ
ความเล่น
เรามันเอียงข้างเหรอ
ความเร็วในการเล่นปกติ
รูจมูกมีไหมอะ
สูงสุดไม่มี
อ๋อนี่เหรอ
<coughs> สี่ร้อยแปดสิบ พี แล้วมั้ง
เราทำอะไรต่อนี่อะไรอะ
ขั้นสูงเนี่ย
ขั้นสูง
ถามเหรอ
เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นี่แหละ
อ๋อ
มีคนเข้ามาแล้ว
อ๋อแสงโอ้โหธรรมดา
สองท่าน
โอ้โห
โลโลโล
เนาะโอ้ยสวยอ่ะ
ต้องมี ต้องมี
โอ้โหเป็น พี่ตีพอพอไปแล้วนะแชทสดเนี่ยสองคน
กำลังเดินทางอยู่ ช่วงนี้ฝนไม่ตก
อ๋อมันดี
อยู่กรุงเทพฝนตกออกมาเอ้นี่ถึงนครปฐมหรือยังยังเนาะ
บ้านบ้าน
หืม
ไม่ได้เข้านครปฐม เราไม่ได้เข้านครปฐมเลยได้เข้าการอยู่แล้วเนี่ย
นี่นะ
เออ
อุ้ย
อ้าว
หมดแล้วเหรอ
เรียกว่าอยู่นครปฐม
นี่เหรอ
<coughs>
<laughs>
การนี่แค่
เออ
มาแล้ว
ห้าสิบหกสิบสี่สิบห้าสิบโลนะ
นี่มันพระอาทิตย์เหรอเนี่ย
แล้วก็สายนี่มันมันน่าจะไป
อ่า นี่หรือเปล่า
สุพรรณก่อน
นี่เข้าแล้วนี่เข้าการเลย
อะไร
ราชบุรี
เนี่ย คล้ายกันเลยเนี่ย
มาจากราชบุรีก็ไปกาญเลยกันนะ
เอ็มไปถูกแล้ว
ไม่ธรรมดามันต้องไปสุพรรณก่อนไม่ใช่เหรอ
จักไม่รู้เลย มาตามป้ายอย่างเดียว ไอ้นี่เราเปิดแชทสดเนี่ยเปิดไว้แล้วมึงก็
วาด
เดี๋ยวดูก่อน
สีชมพูทำ
ยังไม่ได้เปิดมั้ง อ๋อยังยังไม่ได้เปิด <coughs>
อีกหนึ่งชั่วโมง อีกหนึ่งชั่วโมงตอนนี้เราอยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่ง หนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาทีอยู่ราชบุรีบ้านโป่ง
ตอนนี้อยู่ราชบุรีนะ
ราชบุรีอะ
อ๋ออยู่ราชบุรีอ้าวเรามาทางสายราชบุรี
เออ
เออเออ ราชบุรีแล้วก็จะไปกาญจนบุรี
เคบอยขนาดนั้น ขายได้อยู่ไหม แม่ดูอะไร
ฮะ นี่ดีกว่า อ่ะ แต่มีขากี่อัน
หนึ่งชั่วโมงหนูเอ็ม
คุณบอกว่าขายรถได้ไม่ใช่เหรอ กระต่าย รถคันเนี้ยก็น่าจะได้สักล้านหนึ่ง ไม่ใช่ อุ้ย งั้นคุณเอามาให้ฉัน ห้าแสน ระบายเลย ลืมวาดตาด้วยนะ วาดสีก่อน สีอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้าทำเลเยอร์ นี่คุณเปลี่ยนไปมากเลยนะรู้ไหม เมื่อก่อน ฉันอยากจะได้อะไร คุณก็ไม่เคยปฏิเสธฉันเลยสักครั้ง เอาสีอะไร กับอีกแค่เงินห้าแสนอ่ะ คุณก็ให้ฉันไม่ได้ แม่ดราม่า ฉันผิดหวังในตัวคุณจริง
ได้ยินเสียงเธอพร้อมใครหัวดังก๊อบ พอกำลังไล่ไอ้พอกำลังไล่สดอยู่
อะไรสด
ได้ยินเสียงเธอว่าดังก๊อบเหมือนฟังหูฟังอยู่
ได้ยินเสียงในรถ <laughs> ไม่เป็นไร เพราะมาเป็นคณะคณะทัวร์
มันไม่สั้น
อันนี้ชัดแล้วนะเมื่อกี้ไม่ชัดนะตอนนี้ชัดแล้วมั้ง ลองปั๊บหาอยู่
เอ๊ะชัดกันละ
ไม่สั้นอันเนี้ยอันนี้อันเก่าอะ
อ๋ออันเก่าอันเก่านั่น
เอาอันใหม่ได้
เห็นแล้วตอนนั้นนะถ่ายที่นู่นนะที่ว่าเราจะไปเอาของไปส่งเขาตรง
ถ่ายทอดสด
ราวต้นจันทน์นะ
อืม
ไอ้ไอ้อันนั้นนะ มันมีอยู่สองข้างข้างที่สองเนี่ยเรามาถ่ายตรงพิษโลกไงมาเปิด
ชัดแล้วชัดแล้ว
มาทำมาเปิดกล้องตรงพิษโลกพิษ
อันนี้ชัดก่อนเอ๊ะ อันใหม่ล่าสุดอันไหน
ชัดละชัดละ
อันนี้นะ
ชัดละ
<coughs>
เอาป้าเริ่มเปิดแล้วเหรอเนี่ย
เปิดแล้วครับ โอ้ยผีปลายเห็นหน้าบกโผ โอ้ยผีปลายยังไงก็
ดูก่อนดูก่อนไง
ไลฟ์สดอยู่
อ้าวบ้านโป่งสะพาน จะดูดูทางก่อน
สั่งเธออยู่ในไร่ สั่งเธออยู่ในไร่
ทำไม ตอนนี้เพื่อนยังไม่เข้ามาเอาเข้ามาแล้วเข้ามาหนึ่งท่าน ยังไม่ได้ทัก
เอเนี่ย
อ๋อยังไม่ได้ทักมาเลย
หนึ่งคนเอลองพิมพ์แล้วขึ้นก็
อ๋อเอเข้ามา <laughs> นึกว่าใคร
คุยเรื่องบรรยากาศ
ตะกี้ยังไม่มีใครเข้ามาอืม <coughs>
แกถุยอะไรกันดูคือมันปลิวมั้งล่ะ
อ่ะไปยังไงนะ
บิวไปดูที่แม่นะแม่
<laughs>
อุ้ยเจ๊
<coughs>
อันนี้ไม่ได้
นะเอกเข้ามาแล้วหนึ่งคนเนี่ย อ่าเนี่ยว่าคนอื่นหายไปแล้ว
อ่ะตามตามมัน
สงสัยจะไม่มีใครมองเห็นมั้งมีใครเข้ามา
ตอนนั้นไม่มีใครเห็นพ่อต้องเข้าไปดู แล้วทำไมไม่แจ้งเตือน
แต่ว่ามีคนเข้ามามีคนเข้ามาตั้งหลาย
ไม่แจ้งเตือนนะ
ใหญ่ไปเปล่า
หรือว่าอยู่กรุงเทพอยู่ไกลเขาอาจจะมาไม่มาไม่ถึงก็ได้
ยิ้มมากมันยิ้มมันยิ้มหรือมันหัวร้อนเนี่ย มันหัวร้อนใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่ไกลไงเขาตามมาไม่ถึง
ตาไหลเนี่ย
นายทิพวรรณยงยุทธเข้ามาเนี่ย <coughs>
เอาอะไร เอาจมูกมันก็ต้องมาจมูกดิ
อืม
เออสวยมากโอ้ย
มันจะดีเลยเหรอ
นี่มันเข้า
ตอนนี้อากาศดีแล้วเนี่ยตะกี้อากาศไม่ดีเลย
เฮ้ยตกเลยฝนไม่ตก
เออไม่ฝนไม่ตกนะอากาศอย่างเงี้ยโอเคเลยเพราะว่ามันจะได้
กาญจนบุรีมันบอกมันมีไม่
มันมันจะได้เย็นดีไงอากาศแดดไม่ร้อนด้วยขอทานขอทาน
พายุปานกลางกาญจนบุรี
มูเหรอ
อีกหนึ่งชั่วโมง
สวัสดีครับ <coughs> รีแลกซ์สวัสดีครับแม่ยม ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นเพื่อนใหม่นะเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าไมค์แล้วไอ้นี่จะชัดไม่ชัดไหม ไมค์ตัวบน
อันนี้นี่รับอันนี้ดีดู
นึกว่าตัวล่าง <coughs> ล่างนี่ก็เป็นมีไมค์ไม่ใช่นะ
ตัวเราไว้ดูก็ได้
อืม
เอ๋
เขาบอกทักมาบอกสวัสดีแม่โยม
เอออันนี้อ่อน
นะอันนี้
ครับตอนนี้กำลังจะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรี ออกจากกรุงเทพมาเมื่อกี้ฝนตก ช่วงนี้ก็จะถึงอยู่แล้วประมาณอีกสักชั่วโมงครึ่ง
เอาสีดำ
จะระบายข้างใน
ว่าเดี๋ยวนะว่าเดี๋ยว วันนี้ใช่ไหม นี่แหละ
เนี่ย
แมว
เป็นยังไง
แล้วหูหูมันต้องเป็นยังไง
เออหูเป็นยังไงหมูอะหรือว่าหูมันกลมเหรอ หูหูเป็นยังไง
อย่างนี้ปะ
อย่างนี้ไหมหูอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหม หูมันเป็นยังไง อ๋อมันเป็นกระต่ายเหรอลูกก็กระต่ายสิไม่ใช่หมู หลังไม่ตรง
บินนี่แหละสวัสสวัสดีครับทิพวรรณ
หูเป็นอย่างนี้
<coughs>
นี่ใช่ไหม
บินนี่แหละกระทับ สวัสดี สวัสดีอ๋อตรงนี้ก็ตัวเล็กสีสัตว์ พอดีผมได้ทักไปเมื่อก่อนว่าเอ๊ะอยู่ศรีสัตว์ด้วยกันหรือเปล่า
อ่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วย
สวัสดีจ้า แม่ยมครับสวัสดีครับ
แล้วก็เอาสีไหนนะไหน
ขอบคุณครับที่เข้ามา รับชมให้กำลังให้กำลังใจกับช่องแม่ยมออนทัวร์